ก็เราสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับผมเอง
เราอยู่ในเกม The Mimic เราจะมาเล่นเกม The จี เอ็กซ์ อี
ฟังบอสออกไป ในเกม The Minute เราอยู่ใน chapter ที่หนึ่ง ว้าว ลงมาเร็ว เราจะเล่นกันสองคนหรือว่าสามคนดี ไม่มีใครเข้ามาเล่นด้วยหรอก เล่น บอส ไม่ มันไม่น่ากลัว เราเล่นกับ อ้าว ขยับไม่ได้ อ้าว ตามเรามา ตามเรามา อ้าว หายไปไหนอะ บอสรอเราด้วย กดชิปไงให้เป็นการวิ่ง บอสไปไหนออกมา มานี่เราเล่นมาตั้งนานแล้ว เกมนี้สนุกสุดมันมากๆ ไม่น่ากลัวด้วย นี่ เปิดประตู นี่เดินตามรอยเท้ามายอมย่อมยอมอ้าว เล่นเหมือนแบบรู้ทางแบบไม่น่ากลัว อ่านไม่ออกไม่อ่าน วิธีการเล่นก็แค่เดินมาตรงนี้ เอ้ยตามเรามาสิ ไม่เก่ง ตามเรามา หายไปไหนกันหมดเนี่ย บอสไปทาง ว่าเล่นแบบเหมือนคนเคยเล่นมาก่อนแล้วเล่นแบบ <laughs> เล่นแบบไม่ไม่สนุกอะ เอาคุณเจมา มานี่ตามเรามา มานี่เราได้แล้ว มานี่เราได้กุญแจแล้วตามเรามานี่ ไม่ได้ต้องตาม ใช่เรารู้ นี่มีลูกแมวด้วยเนี่ย ลูกแมว บอสดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าผีขยะ ตามเรามานี่ตามเรามา ตามเรามา ตามเรามา มานี่ตามลงมาเร็วๆมันจำได้มันต้องเปิดประตู เอ้าบอสอยู่ไหนอะ มานี่ รอเราด้วยดิแป๊บนึงเดี๋ยวเราเปิด เปิดไง อันนี้เปิดไม่ได้ อ้าวเขาเปิดแล้วนี่ <laughs> มันเปิดก่อนหนู เป็นไงต้นไม้อันนี้สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็น ไอตัวที่เราไม่ได้เห็น เราไม่รู้เราเห็น หรือเปล่า แล้วมันหายไปไหนอ่ะ คุณ ห้องน้ำชายไม่มีอะไรไม่ต้องเข้า เราเล่นกับวินแล้วเราบอสเข้าไปดิ นี่นะ เข้าไป เข้าไป <laughs> มันไม่มีห้องน้ำนี้ไม่มี แต่ตรงเนี้ยจะมี ตรงเนี้ยมีห้องเนี้ยมี เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อน นี่มานี่มา บอสบอสมานี่บอสมานี่ ว้าว น่ากลัวจริงๆเลย อ้าวบอสเองหายไปไหนอะว้าว น่ากลัวมากเลย น่ากลัวจังเลย ตกใจ ตกใจ ตกใจจังเลย ตกใจมากๆเลย ตกใจจังเลย จังอ้าว เดี๋ยว อ้าวบอสเองอยู่ไหน ห้องใต้ดินเหรอ ใช้กุญแจไปเปิดสิ ไปเลยปะ นี่ เราจะบอก เอ้า หายไปไหนอะ อยู่ไหนกันน่ะ หนี อยู่ไหนอะ เราเข้ามาแล้วอะ บอสเข้ามา อุ้ย อ๋อ นี่ไงบอสมาแล้วบอส บอสมานี่ ข้างๆเราอะ มานี่ มานี่มา มานี่มา เป็นกลุ่ม ไปทางสีแดงอะ รอเราด้วยดิ เอ้ย รอคุณดำด้วย อุ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย บอสเป็นไป อุ้ย ตัวอะไรอะ อุ้ย บอสกลับไปปะ บอส บอสดูนี่นะ เราต้องหลับตาไป เราเล่นกับวินแล้ว เป็นเกมที่เย็นชามากๆ ว้าวบอส ตอนนี้เราอยู่ในร้านข้าวมันไก่ คือเล่นแบบ เล่นแบบเล่นไม่น่ากลัว แล้วคนดำเขาหายไปไหนแล้วบอสบอสเรามีที่หนึ่งที่มันจะเจน jump scare บอสอยู่ไหนอะ บอสมานี่ เราจะพาบอสไปที่ jump scare บอสบอสตรงบันไดมี jump scare นะ ตรงบันไดมี jump scare นะจ๊ะบอส เนี่ย อุ้ยตก ตกใจปะ เคยเจอแล้ว แต่ก็ยังตกใจเหมือนเดิมอ่ะ คนดำเขาตกใจไหม บอสบอสเราต้องจำตรงนี้ก่อน เอ้ยตามคนดำไปตามคนดำไป คนดำเหมือนเขาจะเก่งมากๆอ่ะ ใช่เขาเป็นเกียรติมากๆ ไปไหนอะ เฮ้ยเขาเก่งมากเลยอะเอ้าเฮ้ย เฮ้ยบอสเขาหาย เฮ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย คนดำคุณดำอย่าดันผม อ้าวตายปะ อ้าวหายไปไหนอะ อ้าวเราตายเหรอ เอ้ยคนดำเขาเก่งมากๆเลยอะ เขาแบบเขาไม่ตายอะแต่เราก็ไม่ยืนคิดโง่ให้เขา เอาคนดำเขาหายไปไหนอะ เราต้องดูไปก่อนบัดแคปรูปดิ ไม่เลย ก็คือ เอ้า เอ้า บอสคนดำช่วย โอ้ เสร็จแล้วเดี๋ยว add friend คนดำนะ เออเขาอาจจะเป็นแอดมินก็ได้นะ เอ้ยเขา เอ้าหายไปไหนอะ ทำไมเหรอ เอ้าตายละหลงหลงหลง บอสอยู่ไหนอะ เอาตายแล้วคุณผีอยู่ตรงนั้น เอ้าเราเจอคนดำเราเจอทางออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราขอ add friend คนดำหน่อยได้ปะ add friend คนดำหน่อย เอ้า อ๋อ เอ้าเขาหาย อ๋อ เรา add friend เข้าไปแล้ว เขาไม่ add friend เราอะ แต่เขาเป็นคนดำที่แบบ อู้บอสเขา add friend เราด้วยอะ แต่ดุร้ายมากๆ รอคนดำเขาด้วยดิ อย่าปล่อยให้เขากลัวคนเดียว <laughs> ว้าว เกมนี้มันเกมสุด epic เอาจริงนะเราไม่กล้าเล่นต่อนะ ถ้าไม่มีคนเนี้ย ไอซีน อ๋อ อ้าว คนดำหายไปไหนอะ อ๋ออ๋อ เขาเป็นคนที่ดีมากๆ <laughs> ใจใจใจอ้าวหายไปไหนกันหมดอะ อย่าหนีหนู ทำไมอะ สวัสดีหนูรัก อ้าว อุ้ยเรามองข้างหลังอะ ชิงเชียนฮอนชี อุ้ย ใครเปิดเสียงเลย อัดอยู่สิ เนี่ย หนูรัดหัวแตกตาย อ้าว เอาบอสบอสมานี่ดิ อ้าวหายไปไหนอะ อุ๊ยตกใจหมดเลย บอสบอสตามเรามาปะ อุ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยอ้าวเราตายปะเนี่ย บอสรอแป๊บนึงรอคนดักเอาจริงนะถ้าเราจริงนะเราอยากรอดแหละ แต่เรากลัวคนดำ เอ้าคนดำหาย อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอ้าหายไปไหนอะ อยู่ไหนอะอ๋อ อ๋อบอสคนดำมา คนดำคนดำเอากุญแจมาแล้วบอสอยู่ไหนอะ เราอยู่ที่บ้านคนชิงเชียนฮอนชี่อยู่ เอ้า ใช่ เราอยู่กับคนดำเนี่ย เราอยู่บ้านชิงเฉียนหาชิ เขากลัวบอสตาย สุดท้ายเราก็ต้องเดินมาบ้านหนูจีจี้ เราจะตั้งชื่อเขาว่า หนูจีจี้ โอเคไหม อ้าวบอส หนูจีจี้ อย่าดื้อ เนี่ย น่ากลัวตรงหนูจีจี้เนี่ยแหละ โอ้ไม่นะหนูจีจี้ตาย ป้ากลับ เอากลับไงเนี่ย บอสมานี่ ไปไหนอ่ะ อุ๊ย ตายแล้ว บอสอยู่ไหนอ่ะ เราจะรออยู่ที่บ้านนะ อ๋อ รอเขาก่อน รอเขา เดี๋ยวเขาก็มา เขามายังอ่ะ อุ๊ย อ้าว ไปหาเขากันปะ อุ๊ย ตายแล้ว บอส บอส ตามเรามาหน่อย เออ กลับไปอยู่ที่เดิมแหละ ไม่ต้องมา เดี๋ยวเขาเอามาเองแหละ เขามาแล้ว เขามาแล้ว ไม่ ไม่นะ หนูจีจี้หัวขาด เขาหนีทำไม บอส เราต้องเดิน พอเราไปถึงตรงนั้นแล้วเราค่อยวิ่ง มานี่มา มานี่มา อุ้ย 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 บอสหนี โอเค เรามาแล้ว ว้าย บอสมาเร็ว บอสมาเร็ว มานี่ บอสมานี่ เออ เอาคนดำหาย อ๋อ เขาอยู่ เขาอยู่ข้างหน้า เขาอยู่ข้างหน้า เห็น เห็น เราเห็นหัวเขาอยู่ รอ รอแป๊บนึง เรากำ ใช่ใช่ใช่ ในนี้จะมีตัวใหญ่ เราต้อง บอส เราต้องเดิน เพราะว่าถ้า เดี๋ยวเราใช้เก็บการวิ่งไปวิ่งหนียักษ์อะไร อุ้ย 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 มันอยู่ข้างๆ ว้าว เอ้ย อันนี้เราจำได้เขาย่างไก่กินในบ้าน เขาอยู่ไหนกันน่ะ อ้าว คนดำหาย อ๋อ นี่ไง ตามคนดำมา บอสลงมา เอ้ย เขาเอากุญแจมาจากไหนกันเนี่ย ทำไมเขาเก่งจังเลยเนี่ย เอ้ย เขาอาจจะดู YouTube อยู่ก็ได้นะ ปิดประตูได้ไหมเนี่ย อ๋อ มันมีทางลัดอยู่นี่ เอ้า ทำไมเราไม่ได้ไป อ๋อ เรามาแล้ว เรามาแล้ว เอ้า ติดบั๊ก อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย บอสไปได้ไงเนี่ย บอส บอส มานี่หน่อย เราว่าเขากำลังดูอ่ะ เขากำลังดู YouTube อ่ะ ดู ไม่ เราต้องรอเขาก่อน เขาเป็นคนดี เออ เนี่ยบอส โอเค บอส บอสเห็นอะไรเมื่อกี้ว่าเป็นผีอ้าปาก รอเราด้วยสิ เขาเป็นคนดีมากๆ ไม่ลืมใครเลย อ้าว <laughs> ถูกจริงๆด้วย บอสรอเขาด้วยดิ บอสให้เขานำ เห็น ไป ไปเร็วๆ บอส บอสต้องเดินคู่กับการวิ่งนะ บอสตายปะ อุ้ย อ้าว ทำไมบอสได้ไปก่อนเราอ่ะ ทำไมเราได้ไปทีหลังอ่ะ อ้าว บอสเข้ามาดิ ตอนแต่สองตอนนั้นเราได้ไปคนหลังเลย มานี่เร็ว เขาเป็นคนที่เก่งมากๆ ทุกคนควรเป็นแบบนี้ เอ้า มานี่มา ตามเรามานี่ เอ้า เขาไปทางไหนอ่ะ เอ้า บอสรู้ได้ไงอ่ะ มาทางนี้ เดี๋ยวบอสเราขอฮิวก่อน ฮิวความเร็วก่อน อุ้ย เสียงอะไร แล้วบอสรู้ได้ไงมาทางเนี้ย เอ้า เก่งจริงๆด้วย อ่ะงั้นเราตายนะ หลับตา อุ้ยดีนะเราหลับตาไว้อะ ถ้าเราไม่หลับอ๋อ ถ้าเราไม่หลับตานี่คือแบบ บอสมายังอะ มานี่เร็วมานี่เร็ว เมื่อกี้ตา <laughs> บอสเป็นไงบ้างที่ถูกการ jump scare ใส่ บอสบอสบอสอยู่กับเราไหมอะ ตามเราอยู่ อุ้ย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  เดี๋ยวเราโดนกระโปรงแล้วเราโดนหลอกได้ไงอะ ฮะ บอสบอสเองตายก่อนแป๊บนึง เองไปให้ผีหลอกก่อน โอ้ เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงเจอเขาแล้ว เอาจริงๆนะเราไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อน จำได้แหละแต่เรากลัวตาย ต้องการมีเพื่อน อ้าวเขาไปทางนี้เหรอ เขาเอาทางมาจากอุ้ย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  บอสตายเหรอ เอ้าเรามาผิดทางเหรอ บอสบอส อุ้ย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  เอ้าเราเจอทางออกแล้วอ่ะ เอามาแล้วครับ เอาก็เยอะอยู่ บอสบอสเขากำลังไปตาม บอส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 ตายก่อนแป๊บ บอสบอสมันนี่เลย บอสเองอยู่ไหนอะ อ้าวหายไปไหนอะ อ้าว ไปทางโน้นเหรอ ไปบอสหนีหนีหนีแป๊บนึงหนี บอสตายปะ บอสไปหาผีให้เจอ อ้าว อ๋อเรารู้แล้วทำไมไปได้ คนดำเข้า แน่ๆ ก็เราไม่รู้อ่ะ อ้าวคนดำหาย อ๋อ เราไม่รู้ว่าถ้าเราเข้าแล้วอ่ะมันจะดึงเพื่อนเข้าหรือเปล่าบอสรอคนดำก่อนสิ ได้ใจตายไปเลย เอาวิ่งไม่ได้บอส บอสรอเราด้วยสิเราวิ่งไม่ได้ มันอ่านว่าอะไร อ๋อบอสอันนี้ไง หมดแล้ว โอ้กว่าจะจบสามสิบห้านาทีอะ นั่นแหละก็เป็นเกมที่ดีมากๆเลย อย่าลืมมาเล่นด้วยแหละ จบแล้ว เย้
Sip away, hit the bong, hit the bong, hit the bong. Feel good, feeling shitty in my bed. Didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good. I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.